บรรยากาศ ว้าว โอ้โห พี่น้องฟองไป เป็นพระ
สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้กับช่องนานา อยู่กันในมื้อวันที่ 1 มกราคมเนาะ วันที่บ่าวนาถ่ายคลิปเนาะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ฤกษ์งามยามดีของไผหลายๆคนนะเนาะ หลังจากที่เขาดาวน์กันมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบเนาะ กับใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อ เป็นกำลังใจทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ ร่ำรวยร่ำรวยนะแม่เนาะ ไปบัดนี้พี่น้อง บ่าวนาก็สิทำหน้าที่ของบ่าวนาคือเก่าคือเดิม นั่นก็คือ เก็บภาพบรรยากาศกรุงเทพมหานครให้ได้หลายที่สุดเนาะ เท่าที่บ่าวนาถ่ายได้เนาะ เก็บไว้เป็นความทรงจำในไดอารี่เนาะ เพื่อว่ากลับบ้านกลับซองสิได้เก็บมาเปิดเบิ่งว่า เอ้ย แบบเฮาเคยได้มาอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะ ก่อนอื่นหมดเนาะ บ่าวนาก็สิขอมากราบมาไหว้พระก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาขอไหว้พระก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิพาทุกคนไปชมต่อกับพระนอนเนาะพี่น้องเนาะ ขอไหว้พระก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าหลังจากบ่าวนาไหว้พระแล้ว บ่าวนาก็สิพาทุกคนไปชมพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาขอไหว้พระแป๊บหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคนะเนาะ หลังจากที่บ่าวนาไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยนะเนาะ ขอพรช่วงปีใหม่นะเนาะ ต้อนรับปีใหม่นะเนาะ นี่ก็เป็นโบสถ์เนาะ ที่ว่าเขาเรียก บ่าวนาคิดว่าเป็นโบสถ์ที่มีพระนอนนะ จริงแล้วบ่แม่นเนาะ เป็นพระปาง คล้ายกับปางสมาธินะเนาะ แบบอารามงามตานะเนาะ นี่เป็นบรรยากาศข้างนอก นักท่องเที่ยวมาจนแน่นเลยพี่น้องเด้อ มาหลายแฮงเนาะเนาะ เพิ่นมาแบบเข้าวัด บางคนก็เข้าวัดมาทำบุญ เข้าวัดมากราบมาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองในปี 2024 เนาะ มาพี่น้อง บัดนี้บ่าวนาก็สิพาทุกคนมาชมพระนอน ป๊า พี่น้อง คนคือว่าหลายอีหลีอีหลอเนาะเนาะ ป๊า บัดนี้คือว่าหลายแท้ บัดนี้คนหลายแฮงอีหลีอีหลอเนาะเนาะ โอ้ย บ่น่าสิขึ้นได้แล้วบ่บาดนี้ ป๊า พี่น้อง โอ้ คนหลายแฮงอีหลีอีหลอเนาะเนาะ คนเต็มเลย ไปพี่น้อง ไปขึ้นชมกับบ่าวนาเนาะ เพราะว่าคนหลายก็ซ่างเนาะ คนหลาย ความพยายามอยู่ใดความสำเร็จอยู่บ่อนนั้นเนาะ เพื่อเฮาอยากเห็นเนาะ บ่าวนาสิเปิดเผยความจริงว่า บ่าวนาก็เพิ่งสิเข้าไปเบิ่งพระนอนครั้งแรกเนาะเนาะ ว่าบ่าวนาก็ยังบ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ บ่าวนาเคยเข้าคลิปหนึ่งเนาะ เข้ามา แต่ว่าบ่าวนาบ่ได้เข้ามาทางนี้เนาะ บ่าวนา <laughs> ลืมเนาะ บ่าวนาบ่ฮู้ว่ามีพระนอนอยู่ในวัดโพธิ์เนาะ ทั้งที่บ่าวนาเวลาไปวัดพระแก้ว บ่าวนาก็ผ่านไปผ่านมาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะ บ่าวนาสิมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะ อันคึกคักเนาะ ป๊า พี่น้อง คนเต็ม มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะ ไม่ว่ายุโรป เอเชีย อาเซียนเฮาเนาะ เพิ่นก็ได้มาชมบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ และมื้อนี้บ่าวนาก็มีโอกาสสิได้เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเนาะ ตามอัธยาศัยเลยเนาะเนาะ ป๊า พี่น้อง คนหลายอีหลีเนาะ บ่แปลกตา บ่แปลกใจเนาะ ว่าเป็นหยังประเทศไทยเพิ่นถึงได้ติดระดับท็อปของโลกเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวได้หลั่งไหลมาหลายขนาดนี้เนาะ เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเว้าแต่ปากสิบ่เห็นเนาะ ให้เบิ่งกับตาเลยเนาะเนาะ โอ้โห เนี่ยพี่น้อง คนหลายแฮงเลยเนาะ ก็สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอให้บุญกุศลเนาะ ให้บุญบารมีที่บ่าวนาได้ไหว้พระที่น้อยไปสู่ FC ทุกคนเลยนะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ไป ขยับไปทีละน้อยทีละน้อย
โอ้ คนเยอะมากนะครับตอนนี้
พี่น้อง เบิ่งคนเนาะ
บ่าวนาอยู่ที่
คนหลายดี แต่ว่าเฮาย่างผ่านไปนี่มันสิมีน้ำมนต์นะ มันมีน้ำมนต์เทสาดเนาะ
คนเยอะมาก
ปะโธ่ คนบาดนี้ก็สิเข้าได้
บ่น่าสิไหวอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย
ย่างเนาะ
บ่น่าสิไหวอยู่
พี่น้อง มื้อนี้คนหลายคักพี่น้อง
คนหลายขนาดนี้
ไป สิพาทุกคนพยายามย่างไปข้างในให้ได้
เดิน เดิน เดิน
นี่บ่น่าต้องเห็นเนาะ ตั้งใจมาแล้วเนาะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ ในวันที่ 1 มกราคม ปี 2024 หรือว่าพุทธศักราช 2567 นะเนาะ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะเนาะ คนก็มากราบไหว้พระเนาะเนาะ มื้อนี้บ่าวนาก็มีโอกาสเนาะ สิได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะเนาะ มาชมบรรยากาศความคึกคื้น มาชมบรรยากาศความ <laughs> หยังอะ ความแน่น <laughs> คนหลายแฮงเลยเนาะ คนเยอะมาก ไป วันนี้บ่าวนาสิพาทุกคนค่อยๆ ย่างเข้าไปข้างในเนาะเนาะ ชมบรรยากาศข้างในเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด สิมีความสวยงามขนาดใด โอ้ย ตอนนี้
รู้สึกว่า
คนหลายแฮงเลยเนาะ คนแน่นแฮงอีหลี ค่อยๆ ไปทีละก้าวทีละก้าวเลยเนาะเนาะ เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ แต่ว่าเฮาต้องอดทนเนาะ
เบิ่งความสวยงามของ
ไป เฮาสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ให้เห็นว่าความสวยงามของ พระพุทธรูปปางนอนได้เนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวนาก็สิเบิ่งเป็นครั้งแรกเนาะ ก็คือบอกความจริงเลยเนาะ เพื่อนๆ ลองไปหาเลยเนาะ คลิปเก่าๆ บ่าวนายังบ่เคยเข้ามาเบิ่งพระนอนจักเทื่อเนาะ นี่เนาะ เพิ่นก็สิแจกถุงเด้อพี่น้องเด้อ ถุงเท้าเนาะ เอ้ย บ่แม่นถุงเท้า ถุงใส่รองเท้าเนาะ หรือว่าถุงใส่เกิบนั่นแหละพี่น้อง แจก แจก แจกมาแล้ว เฮาก็เอาใส่เกิบมาแล้ว เฮาก็ถือไปนำนะเนาะ เพราะว่าคนหลายเนี่ยเนาะ ไว้ข้างนอก มันก็เสี่ยงที่หาบ่เห็น ประมาณว่าแบบเฮาสิจำของเฮาบ่ได้ เฮาสิบ่จักว่าอยู่ไสหั้นนะพี่น้อง ไปพี่น้อง โอ้โห ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สุดยอดเลยแหละ บรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ วัดโพธิ์นี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเนาะ ด้านยานวดเนาะ ในเรื่องนวดเนาะ วัดโพธิ์นี่มีชื่อเสียงด้านนี้เนาะ แล้วก็มีชื่อเสียงด้านพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเนาะ เฮ็ดให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยนี่ต้องเข้ามาได้ วัดโพธิ์ วัดพระแก้ว วัดสุทัศน์ ซี้นะ ทุกคนก็ต้องมาให้ได้เนาะ คล้ายๆ กับว่า มากรุงเทพ ถ้าไม่มาวัดพระแก้ว ไม่มาวัดสุทัศน์ ไม่มาวัดโพธิ์ ก็เท่ากับมาไม่ถึง สิประมาณนี้นะพี่น้อง เป็นสโลแกนของเพิ่นเนาะ บ่าวนาเว้าเองนี่แหละ ก็อยากให้ทุกคนมานะพี่น้องเนาะ มีโอกาสก็อยากให้มา อยากให้มาเบิ่งความสวยงามอลังการของวัดเนาะ เนาะ เฮาสิเห็นหยังแปลกตาเนาะ เนาะ เป็นการลวดลายเนาะ ศิลปะต่างๆ เนาะ แต่ว่าบ่าวนา วัดเก่าที่กรุงเทพนี่ บ่าวนาสังเกตได้เนาะว่าทุกที่เนาะ สิเป็นคล้ายๆ กับแบบเทพเจ้าของหยังแหละ ของจีนน่ะนะ ป๊า พี่น้องเบิ่ง คนหลายแฮงอีหลีเนาะ <laughs> โอ้ย บ่าวนานี่สู้อีหลี เป็นเทพเจ้าของจีนเนาะ เนาะ แบบยืนเฝ้าประตู หรือว่าเป็นแบบว่าคล้ายๆ กับเฮาเห็นในหนังอะนะพี่น้อง แบบหนังจีนจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้บ่าวนาบ่แน่ใจเนาะว่าเป็นรูปปั้นเกี่ยวกับอิหยังเนาะ อาจสิเป็นเทพของจีนต่างๆ อะไรแบบนั้นเนาะ บ่าวนาก็บ่ฮู้เนาะ บ่ได้ฮู้คอมเมนต์มาบอกบ่าวนาเนาะ แต่ว่าบ่าวนาว่าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไป ก็เป็นความสวยงามครับพี่น้อง คือลวดลายนี่เพิ่นเฮ็ดนี่งามแฮงเลยเนาะ โอ้ พี่น้อง คือวัดที่ประเทศไทยเนาะ กับประเทศลาวเนาะ กับประเทศบ่าวนานี่เนาะ บ่คือกันเนาะ เนาะ แต่ศิลปะออกคล้ายๆ ที่แบบคือกันมากที่สุดเนาะ ถ้าเฮาเบิ่งจริงๆ แล้วนี่นะพี่น้อง สิบ่ค่อยคือกันปานใดเนาะ เนาะ หมายถึงว่าลวดลายต่างๆ เนาะ เนาะ เฮาสิบ่คือกันปานใด สำหรับที่บ่าวนาเบิ่งได้ สิบ่ค่อยคือกันปานใดเนาะ ถามว่าคือกันแฮงเนาะ แต่ว่าบ่คือเบิดทุกอย่างเนาะ เนาะ เฮาสิเห็นได้เนาะ จากโบสถ์ของลาว โบสถ์ไทยซี้นะ เนาะ คือกันเลยแหละ แต่ว่าสิบ่คือกันแฮงเนาะเนาะ เพราะว่าวัดลาวนี่ วัดลาวหลายสถานที่นี่ที่บ่าวนาไปเนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ ส่วนมากสิมีพญานาคเนาะแม่นเนาะ อยู่ต่างสิมขึ้นวัดจั่งซี้นะ แล้วโบสถ์ขึ้นวัด แต่ว่าไทยสิเป็นลวดลายไทยเนาะ อยู่วัดลาวก็มีลวดลาย เป็นลวดลายลาวก็มีเนาะ แต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่นสิ ในวัดต่างๆ นี่เพิ่นสิเน้นแบบว่าทางขึ้นทางหยังสิเป็นเกี่ยวกับปั้นรูปปั้นแบบพญานาค มีนู่นนี่นั่นนะพี่น้องเนาะ กะเป็น น่าสิเป็นคล้ายๆ กันหรือว่าคือกันแหละ แต่ว่าบ่ได้คือกัน 100% เนาะ ก็ยังมีอยู่เนาะ ความแตกต่างนะเนาะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง สวยงามอีหลี คล้ายๆ กับชุดลาวกับชุดไทยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดคล้ายๆ กันเนาะ แต่บ่คือกันเนาะ คันเบิ่งด้วยตาเปล่าธรรมดาก็ฮู้เลยว่าชุดบ่คือกันเนาะ ว่าเป็นชุดประจำชาติหยังต่างๆ เนาะ บ่คือกันเลยเนาะเนาะ แต่ว่าชุดต่างๆ อะนะ นี่คือบ่าวนาเว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะเนาะ ว่าถ้าบ่าวนาแบบอยู่บ้าน บ่าวนาก็ไปหลายวัดอยู่ แต่ว่าก็สังเกตได้เนาะว่าโบสถ์ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันเนาะเนาะ แต่ตอนนี้เนาะ บ่าวนาพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์ ป๊าดติโธ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้ทุกคนมาเบิ่งเด้พี่น้อง ความสวยงามเนาะ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนแน่เนาะ อันนี้อาจจะเป็น อันนี้บ่าวนาบ่แน่ใจเนาะว่าเป็นเทศกาลหรือบ่ คนจั่งหลายปานนี้เนาะ แต่ปกติก็คนหลายแหละพี่น้อง หลายเลยแหละ ปกติก็ได้ แต่ว่าบ่แน่นปานนี้เนาะ บ่าวนาคิดว่านะ บ่าวนาเห็นหลายๆ คลิปนะ บ่ว่าจะเป็นคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆ คนมาถ่ายก็คนหลาย แต่ว่าบ่แน่นปานนี้เนาะ นี่แน่น แน่นเอียดเลยแหละพี่น้อง เพราะทุกคนไผก็อยากมาเบิ่งเนาะ ความสวยงามอลังการ บ่าวนามาเห็นแล้วบ่าวนาทึ่งแฮงเลย แบบคล้ายๆ กับแบบ อันนี้บ่าวนาคิดว่านะ เวลาเพิ่น พระพุทธเจ้าเพิ่น เวลาเพิ่นแบบว่ามีพรานอยู่เนาะ เพิ่นก็สินอนแบบซี้นะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปปางนอนเนาะ เป็น เรียกว่าพระนอนเนาะ อยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ ก็เป็นอีกอย่างที่ตื่นตาตื่นใจเนาะ บ่ว่าจะเป็นชาวไทย และชาวต่างชาติ ยุโรปและเอเชีย หรือว่าชาวอาเซียนนั่นแหละเนาะ ก็มีเนาะ พากันเข้ามาเบิ่งมาชมบรรยากาศอันสวยสดงดงามของศิลปะไทยเนาะ ของวัดไทยเนาะ เพราะว่าวัดนี้น่าสิมีมายาวนานแล้วเนาะ เก่าแก่แล้วเนาะ บ่าวนาคิดว่านะพี่น้องนะ มีมาหลายร้อยปีแล้ว บ่าวนาคิดว่าเนาะพี่น้อง หรือว่าหลายร้อยปีก็เป็นได้เนาะ อันนี้บ่าวนาก็บ่ได้หาข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนาก็มาพาทุกคนมาชมบรรยากาศความสวยสดงดงาม แล้วก็ความครึกครื้น ความอลังการของวัดในกรุงเทพฯเนาะ หรือว่ากรุงเทพมหานครเนาะ ในวันขึ้นปีใหม่เนาะ วันที่ 1 เนาะ มกราคม ปี 2024 เนาะ หรือว่าพุทธศักราช 2567 นั่นเองนะพี่น้อง ก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ เดือนใหม่ วันใหม่เนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ๆ เนาะ ถ้าผู้ใดมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีมากขึ้นไปเนาะเนาะ แต่ถ้าผู้ใดยังชีวิตบ่ดีเนาะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุด แล้วก็ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมตั้งใจหมายเนาะเนาะ แล้วก็ขอให้ความรัก ขอให้การเงินเนาะ ผู้ใดมีการงานอยู่แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปหลายๆ เท่าเลยนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักซื้อหวย มักซื้อหยังกะลอตเตอรี่ก็ขอให้ถืกเนาะเนาะ ในปีนี้วันนี้เนาะเนาะ ตลอดปีตลอดไปเนาะ ขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรง สำคัญที่สุดสุขภาพนี่หาซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนว่า โอ้ย หาซื้อได้อยู่ เข้าโรงบอกโรงพยาบาลน่ะเด้ ก็รักษาได้ ก็รักษาได้เนาะ แต่บ่สามารถซื้อได้เนาะ บางคนเนาะ เขามีเงินก็สามารถซื้อชีวิต 1 นาทียังบ่ได้เนาะเนาะ แต่สามารถยื้อชีวิตเฮาได้เนาะเนาะ เงินก็สำคัญ สุขภาพร่างกายก็สำคัญเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฮักษาสุขภาพกันนำเด้อเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ปีนี้เนาะเนาะ มาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศก่อน ป้าพี่น้อง นี่เป็นพระบาทเพิ่นเนาะ น่าจะเป็นรอยพระบาท ว่าหยังบ่น่าก็บ่จักเนาะ เป็น ก็สิเอิ้นภาษาบ้านๆ ก็เป็นเท้าเพิ่นเนาะ เป็นเท้า หรือว่าบ้าน เป็นตีนเพิ่นแหละเนาะเนาะ ไปพี่น้อง บ่าวนาสิพาทุกคนมาชมให้ความสวยงามของเพิ่นเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่ง ให้ชาวโลกได้เบิ่งเนาะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อพี่น้องเด้อ กะบ่ได้มีหยังหลายเนาะ ช่องบ่าวนา กะเก็บภาพบรรยากาศของกรุงเทพมหานครเนาะเนาะ ไว้เพื่อเป็นความทรงจำ ไว้เป็นไดอารี่เนาะ เพื่อว่าเวลาบ่าวนา กลับบ้านกลับช่อง บ่าวนาก็สิได้เบิ่งว่า โอ้ บ่าวนาเคยไปเบิ่งเบิดแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ เคยไปแหละ เคยไปมาหลายบ่อนหลายที่เนาะ บ่าวนาก็เก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ เพราะอนาคตเฮาก็อาจสิแบบว่ากลับบ้านกลับช่องเฮานะ เฮาสิได้เก็บไว้เก็บเบิ่งเนาะว่า โอ้ บัดนี้เป็นจั่งใด หรือว่าคันเฮายังได้อยู่ในกรุงเทพ หรือเฮาได้มาเยี่ยมมายาม เฮาได้มาเที่ยวในกรุงเทพ เฮาสิได้รู้ว่า เออ บ่อนนี้เคยมาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแบบใดเนาะเนาะ แต่ว่าก็ยอมรับเนาะเนาะ ประเทศไทยเนาะ คนไทยเนาะ เพิ่นเก็บรักษาแบบว่าวัตถุเก่าๆ โบราณซี้ไว้ได้อย่างดี แล้วก็สุดยอดอลังการแฮงเลยเนาะ โอเคเนาะ บ่าวนาก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ หรือว่าวัดพระนอนนั่นเองนะมันเนาะ วัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพมหานครเนาะ ผู้ใดมาเยือนกรุงเทพมหานครก็เชิญเนาะ มาเที่ยวมาชมเนาะ อยู่ที่วัดพระนอนหรือว่าวัดโพธิ์เนาะ วัดโพธิ์นี่เพิ่นสิมีชื่อเสียงทางด้านยานวดเนาะเนาะ ชาวต่างชาติทุกคนเนาะ มาก็ต้องได้มาเยือนอยู่ที่นี่เนาะเนาะ เพราะว่าเป็นวัดที่สวยสดงดงามเนาะ บ่าวนาก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ ลงไปในยูทูบของบ่าวนา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องนานาเนาะเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ แล้วก็ขอ สบายดีปีใหม่ทุกคนเนาะ ขอมีสุขภาพแข็งแฮง เงินทองไหลมาเทมานะพี่น้องเนาะ คิดสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์เนาะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย หรือว่าในกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีพระใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะแม่นเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ